ค่ะชุดอุปกรณ์จะมีอยู่ด้วยกันสามวงนะคะของฝาชี เรานำสว่านมือนะคะ หรือว่าจะเป็นตะปูที่ แถมมาในชุดอุปกรณ์นะคะ ในการเจาะเพิ่มเติมเพื่อที่ให้รูของเขาอะค่ะ จะขยายกว้างขึ้น เพื่อที่เราจะทำการเสียบ เส้นดิ้วได้ง่ายนะคะ เมื่อเราเจาะรูทุกอันแล้ว เราก็นำเส้นดิ้วอะค่ะ มาเสียบวงที่สองและวงที่หนึ่งเข้าด้วยกันนะคะ เราก็เสียบโดยรอบรัศมีของความยาวของตัวเส้นนะคะ จะเสียบลงลึกให้พยายามให้เท่ากัน อาจจะมีโผล่บ้างนะคะ อาจจะมีที่ความยาวที่สูงเกินไปบ้าง เราใช้กรรไกรตัดได้ค่ะ หลังจากเราเสียบเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำมาเสียบประกอบกับโครงที่สามค่ะ โดยให้ข้อต่อนะคะตรงกันข้ามหรือว่าเยื้องกันนะคะ เราเสียบยึดไว้เป็นมุมค่ะ สัก หนึ่งถึงสอง เส้น หลังจากนั้นเราก็นับช่องไปสิบช่องอะค่ะ เพื่อที่จะเสียบยึดไว้ เราจะทำแบบนี้โดยรอบนะคะ แล้วเราจะค่อยๆมาเก็บรายละเอียดระหว่างช่องทีหนึ่ง เพราะว่าถ้าเราเสียบวนโดยรอบอะค่ะ จะทำให้ฝา ของฝาชีอะค่ะเอียงได้ อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคนึงนะคะ ที่เราจะใช้ในการเสียบโครงฝาชี ไม่ว่าจะเป็นโครงฝาชีอันเล็กหรือว่าอันใหญ่ ให้เราเว้นข้อต่อไว้ค่ะ เผื่อว่าเวลาเราเสียบไปแล้วปุ๊บ เราสามารถเนี่ยขยับข้อต่อ เข้าออกได้เพื่อให้ตรงกับตำแหน่งของ ซี่ของฝาชีนะคะ เราตรวจสอบความถูกต้องค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้เขามีรอยโค้งรอยนูน ถ้ามีรอยนูนแสดงว่าเส้นนั้นอาจจะเป็นเส้นที่ยาวกว่าเส้นปกติหรือเส้นอื่น ให้เราดึงออกมาแล้วตัดปลายนิดนึงค่ะ หลังจากนั้นเมื่อเราเสียบเสร็จแล้วเราก็จะมาพันโครงขอบของฝาชี ปลายเส้นนะคะจะไปทางขวามือ เราหงายฝาชีขึ้น แล้วเราก็พัน ช่องละสองครั้งค่ะ หรืออาจจะเป็นสามครั้งก็ได้ ถ้าความกว้างของตัวโครงฝาชีหรือว่ารูอะค่ะ กว้างกว่ากัน แล้วก็เราอาจจะดูถึงความถูกต้อง เราอาจจะดูถึงความเหมาะสมอะค่ะ ขึ้นอยู่กับขนาด พอเราพันเสร็จแล้วนะคะ เราก็เก็บปลายไว้ด้านในค่ะ สอดปลายโดยใช้เหล็กแหลมนะคะ สอดเข้าไปแล้วก็ใส่ปลายเข้าไปดึงจนกว่าเราจะรู้สึกว่าเขาแน่นอาจจะดึงเข้าไปประมาณ สองถึงสาม เซน